สวัสดีครับเพื่อนๆ เรามาชมรถดั้มไมตี้กัน คันนี้ใกล้จะเสร็จแล้วใส่ล้อหน้าแล้วครับ มาอัปเดตกันหน่อยนะฮะ ตอนนั้นใส่ล้อหลังอย่างเดียว ยังไม่ได้ใส่ล้อหน้าครับ นี่ ตอนนี้ใส่ล้อหน้าแล้ว เดี๋ยวเรามาดูล้อหลังกันก่อนเลย ล้อหลังใช้ยาง สามสิบเอ็ด ครับ นี่เป็นยางหลินหลงขอบ สิบห้า ยาง สามสิบเอ็ด หลินหลงคอร์ดวิน นี่ครับ มาดูล้อหน้ากันว่าเขาใส่ยางเท่าไหร่ ล้อหน้าก็จะเป็นขอบ สิบห้า เหมือนกัน แต่ใช้ยาง สามสิบ นะครับ ล้อหน้าก็จะเล็กกว่าล้อหลังนิดนึง ใช้ขอบ สิบห้า เหมือนกัน ก็ยก torsion bar ขึ้นมานิดนึงนะฮะ ดันรถยกขึ้นนิดนึง ทรงก็จะสูงครับ คันนี้ยังเป็นแหนบอยู่ใต้เพลานะฮะ แต่รถก็จะแลทรงสูงเหมือนกันนะฮะ แหนบมีแค่สี่แผ่นเองดูดิ โอ้โห แหนบใหญ่มาก คันนี้แหนบสี่แผ่นนะ รับน้ำหนักได้สบาย แหนบใช้ของหกล้อครับ ล้อหลัง สามสิบเอ็ด ล้อหน้า สามสิบ สวยเลยครับ เห็นไหมฮะ สูง ถ้าเรามองทรงนี้นะ จะสูง รถดั้มเนี่ยเดี๋ยวนี้เขาต้องแต่งให้สูงแล้วฮะ เพราะว่าหนีการติดหล่มง่ายครับ เพราะถ้ารถสูงก็ย่อมได้เปรียบ เห็นไหมฮะ ทรงจะสูงมาก สูงเป็นฟุตครับ เกินนะ ผมว่าน่าจะเกิน ดูจากทรงแล้วน่าจะเกินฟุตหนึ่งนะฮะ แต่งให้สูงไว้ เพื่อป้องกันการติดลม แล้วก็มีเพื่อนๆหลายคนที่อยากจะให้รีวิวเกี่ยวกับเรื่องแอร์ใช่ไหมฮะ ตอนนี้เขาย้ายคอมแอร์มาไว้ด้านหลังละ ก็จะมีพัดลม มีแผงคอมแอร์ระบายความร้อน ก็บางคนก็เอาพัดลมไว้ข้างนอกก็มี บางคนก็เอาไว้พัดลมด้านในก็มีนะครับ แล้วก็ท่อแอร์ก็ต้องต่อออกมานะครับ ต่อมาจากด้านหน้านะครับ ก็ลอดใต้ท้องมาแหละนะฮะ จริงๆพวกแอร์พวกเนี้ยมันก็เพียงแต่เขาเปลี่ยนสาย แล้วก็ย้ายแผงมา
ใช่
ส่วนแผงนี้ก็มีขาย
แล้วแต่เลือกมีความโตความเล็กแล้วแต่เหมาะสมกับรถ
อืม เราเลือกได้ใช่ไหมมัน
คือรถรุ่นเนี้ยหน้ารถมันแคบ
อืม
มาในเหมือนรุ่นใหม่ครับ
อืม
รุ่นใหม่ไม่มันไม่จำเป็นต้องย้ายก็ได้
อ๋อ
นี่ครับมันหน้ารถ
ถ้ารุ่น ถ้ารุ่นใหม่ๆหน้ามันยาว
หน้ารถมัน ถ้าเป็นนิสสันก็ตั้งแต่ฟอนเทียขึ้นไปก็ไม่ต้องย้ายแล้ว
อืม ถ้ารถรุ่นเก่าคือหน้าแคบ
แล้วก็ ใช่เนี่ยมันมีแค่นี้
อืม
มันมีแค่นี้เอง
คือรถรุ่นเก่าเนี่ย บางรุ่นเนี่ยนะฮะ หน้าเขาจะสั้น อ่า
ใช่
ช่วงหน้ากระจังตรงเนี้ย ช่วงเนี้ยจะสั้น เขาก็เลยจำเป็นที่จะต้องย้ายแผงคอมแอร์ให้ไปอยู่ด้านหลัง
แล้วบางคนยังมีอินเตอร์อีกอะ
อ๋อเออใช่บางคนเขาก็จะใช้อินเตอร์ด้วยเขาก็เลยจำเป็นที่จะต้อง
สามอย่างครับ
ย้ายแผงแอร์ไปไว้ด้านหลังรถดั้มเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะมีปัญหาเรื่องความร้อนนะฮะที่เขาย้ายแผงแอร์ไปไว้ด้านหลังเนี่ยนะฮะเขาป้องกัน เพื่อไม่ให้มันร้อนด้วยนะครับ
อย่างอย่างอื่นย้ายไม่ได้ครับอินเตอร์ก็ย้ายไม่ได้คนน้ำก็ย้ายไม่ได้
อืม อินเตอร์ก็อยู่ด้านหน้าไป นะฮะเพราะฉะนั้นแผงแอร์บางรุ่นนะครับเป็นรถบางรุ่นที่หน้าเขาจะสั้นเนี่ยเขาก็จำเป็นที่จะต้องย้ายแผงแอร์ให้มาอยู่ด้านข้างแล้วก็ต่อสายเนี่ยใหม่นะสายแอร์สายอะไรที่จะต้องต่อมุดมาใต้ท้องเนี่ย แล้วก็เอามาติดตั้งอยู่ด้าน ด้านหลังนี่ บางคันก็อยู่ทางด้านซ้ายก็มี บางคันก็อยู่ทางด้านฝา
เอาคอมแอร์เป็นหลัก เราสมมติช่างก็จะเน้นคอมแอร์เป็นหลัก ถ้าคอมแอร์เราอยู่ขวา
อืม อ๋อสายมันจะได้สั้น
ใช่
อืม
ถ้าคอมแอร์เราอยู่ซ้ายก็ไปไว้ซ้ายส่วนมากนะ
อ๋อส่วนมากมันจะเป็นอย่างนั้นนะฮะ
เออ
ถ้าคอมแอร์อยู่ด้านฝา ช่างเขาก็จะเอาแผงแอร์ไว้ด้านฝาเพื่อให้ต่อสายสั้น
แต่ตั้นแล้วก็มันหนักเบาเบาคอม
คันนี้รื้อครับนะฮะรื้อเครื่องออกมานิดนึง
หรือเปลี่ยนแค่นี้แค่ตัวเดียว แต่เรื่องสนามนี้ครับโตต้า
<laughs> หรือเปลี่ยนซีลหน้าเครื่องซีลเข้าเวียง
ข้อเวียง ข้อเวียง ตัวเดียว
อืมจะต้องรื้อหมดขนาดนี้เลย
หรือเท่านี้ครับโตต้า
โอ้โห รื้อหมดเลยฮะนี่คอมแอร์อยู่ตรงนี้ครับนี่ฮะ คันนี้เปลี่ยนแก้มมาใหม่นะเป็นแก้มนอกนะครับ แก้มนอกเขาจะมีโป่งที่ โป่งออกมาเยอะฮะโอ้โหอย่างนี้ไม่ต้องกลัวเลยนี่ ถ้าเป็นแก้มแก้มในแก้มไทยนะ
ผมก็ป่องมาด้วยจ่าแล้วครับ
<laughs> เป็นแก้มในนี่ก็จะต้องอาจบางทีอาจจะโดนเว้าซุ้มด้วยนะฮะ ดูแก้มนอกเลยห่างจากล้อได้เยอะมากเลยนะฮะ นี่ซุ้มเขากว้างมาก เนี่ยมองดูด้านนี้ล้อยังไม่มีล้นเลยดูดิสบายเลยครับ แก้มนอกดีอย่างนี้นี่แหละ เดี๋ยวเขาก็ไปทำสีใหม่ ส่วนข้างนี้ก็จะมีสน็อกเกิลด้วยมีรูสน็อกเกิลทางนี้นี่
เพราะว่ามันดูทางนี้ไง
อ๋อนี่ไงโอ้ ตรงเลยใช่ไหม
มันจะใกล้เคียงไหม
อืมใกล้เคียง
เออ
อืม นี่ รูสน็อกเกิลเดี๋ยวช่างเขาก็จะต่อมานี่คืบขึ้นมานี่ขึ้นมานี่ฟุบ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  ว้าแจ๋วเลยครับฮะดู ดูนี่แก้มนอกนะฮะ สองแก้มนี่ก็หลายตังค์แล้วพี่น้องเอ้ย
ให้กระจกมองมุมครับ
<laughs> แพงกระจกตัวนี้ใช่ไหม
ครับ
<laughs> ตัวนี้แพงนะครับ
แกไม่สูงเท่าไหร่แพงกระจก
นี่แก้มนอกเห็นไหมฮะ ใส่แล้วก็สวยเลยนะครับเพราะแก้มนอกเขาโป่งอยู่แล้วนะฮะใส่ล้อใหญ่ๆสบายเลยเพราะว่าไม่ต้องกลัวเขาล้อขึ้นไปติดซุ้มนะฮะ ไม่ต้องกลัวว่าล้อจะขึ้นไปติดแก้มเลยเห็นไหมครับเนี่ย ล้อนี่ไม่โผล่ออกมาเลยครับเห็นไหมฮะ นี่ขนาดยางใหญ่แล้วนะ สามารถใส่ล้อแม็กที่ทางออกมาได้กว่านี้อีกนะฮะ ดีตรงนี้แหละนะฮะแก้มนอก ดู ล้อหลังก็ ปกติเขาใส่ล้อนี้ครับล้อเล็ก ขอบสิบห้าเหมือนกันแต่เป็นยางเล็กนะฮะแต่ตอนนี้ก็ เจ้าของได้เปลี่ยนใหม่ละอัปเดตใหม่ ล้อหลังก็เป็นสิบห้า ใช้ยางสามสิบเอ็ด นี่ครับช่างยุทธก็ย้าย หูตรงเตงให้ใหม่ นี่ เมื่อก่อนหูตรงเตงตัวนี้จะอยู่ตรงนี้นะครับ ตอนนี้ช่างก็กระเถิบไปอยู่ด้านหน้า กระเถิบไปประมาณหนึ่งนิ้วนะฮะ เพราะตอนนั้นเนี่ยถ้าหูตรงเตงตัวนี้มาอยู่ตรงนี้เนี่ยนะครับตรงเตงเนี่ยเขาจะอยู่ไม่ไม่ใช่ลักษณะแบบนี้นะตรงเตงเขาจะอยู่ลักษณะอย่างนี้นะครับ อ่าเขาก็เลยจำเป็นที่จะต้องย้ายตัวนี้ย้ายหูเดินหน้าไปตรงเตง หูเขาไปอยู่ตรงนี้ปุ๊บตรงเตงเขาจะอยู่ท่าสวยครับ นี่สลบนิดนึง ย้ายได้ครับนะฮะ
ไม่ไม่ต้องใส่แหนบเยอะครับทุกสามตันฝ่าเหมือนกัน
<laughs> คันนี้ดูแหนบดิฮะ
ทุกแค่สามทุกสามตันฝ่าเหมือนกันนะครับคันนี้
โอ้โห แหนบไม่รู้ว่ากี่มิลแต่เป็นของหกล้อนะครับนะยกมาทั้งชุดเลย น่าจะเป็นชุดหน้าเนาะ
ชุดหน้าเนี่ยหน้าหกล้อเนี่ย
แหนบหน้าของหกล้อแต่ไม่แน่ใจว่าเป็นของรถอะไรนะฮะสี่แผ่นครับอยู่ครับ <laughs> สามตันสี่ตันเขาก็จัดมาแล้วครับดูดิฮะ
แปดสี่ตันก็ใส่มาแล้วหินคุกอ่ะ
ดูดิ <laughs> สามตันสี่ตันจัดมาแล้วครับ เห็นไหมฮะ ใช้แหนบแค่สี่แผ่นเอง ถ้ารถเปล่าๆก็อาจจะแข็งนิดนึง แต่รถหนักๆนี่บอกได้เลยว่าโอ้โหสุดยอดดูแหนบฮะ เห็นไหมครับหนาตึบ ตรงเตงก็อาจจะระบีได้ด้วยนี่
จบทุกปัญหาครับ
ก็ เน้นนะฮะเน้นใช้งาน เน้นใช้งานหนักเลย คันนี้ก็มีเกียร์ slow อยู่ด้านนี้เดี๋ยวจะให้ดู วางเกียร์ slow อยู่ตรงกลางตรงนี้ นี่ครับใส่เกียร์ slow เข้าไป รถดั้มส่วนใหญ่จะต้องใช้เกียร์ slow ถ้าไม่ใช้เกียร์หกล้อนะ ก็ต้องวาง slow เข้าไปช่วยครับ
ที่สุดล้อบาบอลก็มีสโลว์ครับ
อืม นี่หลายอย่างเลย รถแต่ละคันนี่แต่งกัน คันนี้ถ้าเสร็จเมื่อไหร่เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูอีกทีหนึ่ง
เหลือทำสีแก้มครับ
เพราะตอนนี้ยังเหลือทำสีแก้ม แล้วก็ ปรับแต่งเครื่องยนต์อีกนิดหน่อย ก็เสร็จสมบูรณ์
จะไปสู้แรงนี้ครับ
อ้าวล้อหน้ากับล้อหลังสีคนละสีเลย
อะไรไปพ่นทีหลังฮะ
<laughs> ดูดิล้อหลังจะเป็นสีบอลเงินนะครับ ล้อหน้าจะเป็นสีออกสีควันบุหรี่ นี่ แต่ก็สวยครับนะฮะบึกบึนให้ดูโฉม เต็มๆเห็นไหมครับ ไมตี้ครับไมตี้ เดือนพฤศจิกานี่แน่นอน จะได้เห็นอีกแน่นอนคันนี้แรงแน่นอนครับเจ้าของบอกว่าไม่แรงไม่ได้แล้วครับปีที่แล้วไม่แรง
ติด
เดี๋ยวติดเดี๋ยวติดนะฮะปีนี้ไม่ต้องกลัวติดแล้วครับนะฮะ เจ้าของบอกแรงแน่นอนปีนี้ดูซะก่อน นี่เปลี่ยนล้อขนาดนี้แล้วจะมีติดอีกเหรอ ถ้าไม่ยุบนะถ้าไม่จมนะโอ้โหติดยากครับดูเลยฮะใต้ท้องอ่ะ ผมว่าน่าจะสามสิบกว่าเซนได้นะ ฟุตฝ่าๆแน่นอน
ติดก็ฟ้อมนะครับคันนี้
<laughs> ดูดิ สูงมากนะครับนะฮะ ความสูงของใต้ท้องนี่ หลุดไปนู่นนะฮะ ผมว่าเกินสามสิบเซนแน่นอน
เกินเกินเกินศอก
ความสูงได้เลยครับนะฮะ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยถึงจะ เอ่อแหนบอยู่ใต้เพลาแต่ก็ไม่ได้ต่ำนะฮะ เพราะว่าเขาใช้แหนบน้อย
เนี่ยผ่าพื้นกับฟุตอะ
ดูดิ ทรงนี้ก็ โอ้โห ได้เลย อย่างนี้ไม่ต้องแหนบบนก็ได้มั้ง แหนบล่างอย่างนี้ก็ได้มั้งเนี่ย
ครับ
แหนบล่างขนาดนี้ดูดิ
แหนบล่าง
ยังสูงขนาดนี้เนี่ย ดูดิ
แต่ยังแพ้ชนะนะครับชนะแหนบน้อยคนนี้
เหรอ
ชนะเขาเขาสามแผ่นใช่ไหม
อืมอืมของใช้น็อตสามแผ่น
แต่ตอนปีนี้เขาขึ้นแล้วนะ
ใช้น็อตเขายกขึ้นเลยใช่ไหม
ยกขึ้นแล้วครับ
เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวรีวิวรถใช้น็อตหน่อย
เขารอมาใส่บังโคลนมาชนะเลยครับเดี๋ยวเขาก็มาให้ถ่ายครับ
อืม เอาละวันนี้ก็พาไมตี้นะรถดั้มมาให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกัน ล้อหน้าสิบห้าใส่ยางสามสิบนะครับ เป็นของลินหลง ส่วนล้อหลังก็ขอบสิบห้าเหมือนกัน ใช้ยางสามสิบเอ็ดนะครับ ยางลินหลงเช่นเดียวกัน แล้วก็ใช้เพลาลอย รถดั้มแต่ละคันนี้ก็ปรับแต่งมา โอ้โห แต่ละคันนี้ต้องบึกบึนครับฮะ ปีนี้เราคงจะได้เห็นรถดั้มหลายๆคันอัปเกรดกันกันเยอะนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเหมือนเข้าพรรษานะครับ
ครับฝนตก
รถดั้มก็
ไม่รับก็ขอภาษาป่ะ
<laughs> จะต้อง จะต้องจอดอยู่ก่อนนะฮะ รถดั้มก็เข้าพรรษาด้วยครับ จอดนะฮะ ไม่ได้ทำงานเพราะว่าเนื่องจากฝนตกนะครับ แต่ถ้าเดี๋ยวหน้าแล้งขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ยได้ลุยกันแน่นอนนะฮะ เอาละ ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะ เพื่อนๆชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ บ๊ายบาย รักนะจุ๊บๆ บ๊ายบายครับ